ใช่ไหมแล้วก็สาร
ต้นเดือนพฤษภาคมอาจจะยังไม่เข้าสู่ช่วงฤดูฝนเต็มตัวนะครับแต่ว่าทำไมปีนี้ อย่างที่แม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ยถึงมีฝนตกหนักผิดปกติครับเรื่องนี้รองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตผู้เชี่ยวชาญ ไอ พี ซี ซี อธิบายกับ Thai PBS นะครับว่าช่วงสัปดาห์สุดท้าย
แต่ระบบปัจจุบันมันทำไม่ได้
ของเดือนพฤษภาคมระหว่างวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า
นะมันใช้ต้นทุนสูง
จะมีฝนตกหนักบริเวณภาคเหนือนะครับ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ควรจะไป สนับสนุนให้การประปาส่วนภาค
ฝนเนี่ยอยู่ในระดับก่อให้เกิดน้ำไหลหลากน้ำท่วมรอการระบายแต่ไม่ได้ทำให้น้ำท่วมขังเป็นเวลานานเนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำหลายสายยังอยู่ต่ำกว่าตลิ่งครับทำให้น้ำเนี่ยมาเร็วไปเร็วแต่สามารถสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินได้หากไม่มีการย้ายหนีนะครับช่วงแรก ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก พฤษภาคมอาจจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับในพื้นที่เสี่ยงสูงอำเภอแม่สายส่วนช่วงหลัง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมอาจจะเริ่มเบาบางลงครับแต่เนื่องจากปริมาณฝนสะสมมีสูงจึงต้องเฝ้าระวังต่อไปจนถึงช่วงปลายเดือนพฤษภาคมครับ การคาดการณ์ปัจจุบันยังไม่มีข้อบ่งชี้นะครับว่าจะเกิดน้ำท่วมใหญ่หรือมหาอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แต่จะเป็นการน้ำท่วมรอการระบายพื้นที่ชุมชนครับเนื่องจากมีข้อจำกัดด้านการระบายน้ำและน้ำไหลหลากพื้นที่จากเชิงเขาพื้นดินที่อิ่มตัวสถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายลงตั้งแต่สัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนนะครับโดยอุณหภูมิจะสูงและอากาศจะร้อนขึ้นครับ
คือพื้นที่แม่สายเนี่ยมันมันเปราะบางเกินไปที่จะรับ นะเพราะว่าความสามารถของแม่น้ำสายเนี่ยแทบไม่มีแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกว่าการขุดลอกเป็นเรื่องสำคัญไงแต่การขุดลอกก็ไปพึ่งพม่าเป็นคนขุดอีกเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเราก็ต้องอยู่กับสภาพอย่างนี้
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
แม่สายจะฝนตกหนักเฝ้าระวังไปอีกกี่วันคะในช่วงนี้
ช่วงนี้ก็แค่ถึงวันที่ยี่สิบหกนะหลังจากนั้นก็จะเริ่มดีขึ้นละนะครับแล้วก็ต้องมาดูอีกทีว่าจะมีหย่อมจะมีร่องอะไรอยู่ไหม
ค่ะ ค่ะ
น้ำท่วมแม่สายนับเป็นครั้งที่สองในรอบ ยี่สิบหก วันของปี หกแปด ค่ะ ครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา ส่วนครั้งที่สองเป็นเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ถามว่าน้ำท่วมสองครั้งให้บทเรียนอะไรบ้าง นี่เป็นการตั้งคำถามของนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง โดยระบุว่าภาครัฐยังคงล้มเหลวในการประกาศแจ้งเตือนล่วงหน้า น้ำท่วมทั้งสองครั้งไม่มีคำเตือนใดๆจากหน่วยงานภาครัฐถึงแม้ว่าจะมีโทรมาตรวัดน้ำทั้งในเขตเมียนมาและฝั่งไทย แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มีหน่วยงานภาครัฐประมวลผลข้อมูลและออกประกาศเตือนล่วงหน้า ทำให้ประชาชนต้องเตือนกันเองผ่านสื่อสังคมออนไลน์ที่หลากหลายของคนในพื้นที่ สะท้อนให้เห็นว่าภาครัฐไม่มีแผนรับมือกับน้ำท่วมอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งในพื้นที่แม่สายและเชียงราย ทั้งที่รู้กันอยู่แล้วว่าน้ำจะท่วมอีกแน่ๆ แต่ภาครัฐก็ล้มเหลวในการรับมือกับน้ำท่วมอีกเหมือนเดิม นอกจากนี้ยังไม่มีแนวปฏิบัติให้ประชาชนรับทราบเข้าใจ และนำไปปฏิบัติในกรณีน้ำท่วมปนเปื้อนกับสารพิษ
จะทั้งเมือง แม่สายแล้วก็เมืองเชียงรายเหมือนปีที่แล้วเนี่ย คำถามคือว่าประชาชนจะมีแนวปฏิบัติตัวอย่างไร กับน้ำที่มันมา กับตะกอนดินที่มันมา ใช่ไหมปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหเราทุกคนคือลงไปลุยน้ำ
ไม่รู้
ใช่ไหม เราไม่รู้เลยว่ามันมีสารโลหะหนักหรือเปล่าใช่ไหมเราก็ไปลุยใช่ไหมไปไปลุยน้ำใช่ไหมล่ะเออก็ไปช่วยกันทำความสะอาดไปขนย้ายคนสิ่งของขยะอะไรเงี้ยก็นักของนักข่าวก็ไปทำข่าวทุกคนก็ลุยกันไปคำถามคือว่าแล้วปีนี้ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกน้ำท่วมมาอีกเนี่ยผมคิดว่า เอ่อตอนนี้ประชาชนต้องการให้เกิดแผนนะเกิดแผนว่าถ้าน้ำท่วมแบบปีก่อนประชาชนต้องทำอย่างไรเช่นประชาชนสามารถลุยน้ำได้ไหม ใช่ไหมเดินลุยน้ำได้ไหมไปสัมผัสน้ำได้ไหม ใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้ จังหวัดเนี่ยประกาศนะตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ว่าห้ามลงไปสัมผัสน้ำ โดยตรง
แม้จะมีเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดโต๊ะเจรจากับเมียนมาเพื่อที่จะยุติการทำเหมืองทองคำและแร่เอิร์ธในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับเป็นต้นตอของปัญหาสารหนูปนเปื้อนในแม่น้ำสายสำคัญแต่การเจรจาไม่ใช่เรื่องง่ายครับรัฐบาลไทยจึงเสนอแนวทางในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการสร้างฝายดักตะกอนสารพิษครับซึ่งล่าสุดนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งการให้กรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเร่งออกแบบฝายดักตะกอนในพื้นที่ต้นน้ำครับแต่ข้อเสนอฝายดักตะกอนถูกท้วงติงจากนักวิชาการคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงเชียงรายนะครับชี้ว่ารูปแบบการใช้กล่องเกเบียนอาจจะไม่เหมาะสมกับระบบนิเวศและการจัดการดินตะกอนในภายหลังอาจจะทำได้ยากครับทั้งยังต้องใช้งบประมาณในการดำเนินการนับร้อยล้านบาทครับ
ตัวระบบ กล่องแล้วก็จะใส่สารกรองเข้าไปเนี่ย ถามว่าเคยคิดไหมเคยคิดครับ
ค่ะ
สารกรองเนี่ยก็คือจะใช้เป็นสารที่มีส่วนองค์ประกอบของตัวเหล็กเข้ามา แต่ตอนคิดเนี่ยแล้วก็พิจารณาถึงความเหมาะสมในการสร้างมันไม่เหมาะสมเพราะอะไร ถ้าเป็นกล่องแล้วใส่สารกรองตัวนั้นเข้าไป มูลค่าของสารกรองที่ใช้ต่อน้ำในลำน้ำเนี่ย มันสูงมากนะครับต่อน้ำในลำน้ำมันสูงมาก ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่คุณจะต้องหมดงบประมาณหลายร้อยล้าน แล้วก็ในช่วงหน้าน้ำหลากคุณจะต้องสร้างเป็นโครงสร้างใหญ่ขนาดไหนเพื่อกรองมันได้ตรงนี้นะครับ ทีนี้ นอกจากนั้นถ้าเกิดใช้เป็นหินธรรมดาเนาะเป็นลักษณะคล้ายๆกล่องเกเบียนวางไว้ตามลำน้ำ จะเกิดปัญหาว่าตะกอนของสารหนูเนี่ย มันจะไปตกคาอยู่ในกล่องเกเบียน แล้วมันสะสมมาเยอะๆขึ้นมันก็จะทำให้เกิดสภาวะความเป็นพิษขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิม แล้วเราจะไปเอาตะกอนที่อยู่ในกล่องเกเบียนออกมายังไง
อืม
อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ต้องจัดการอีกใช่ไหมครับหลักเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการทำกล่องเกเบียนเนี่ยมันก็เลยไม่เหมาะสม